สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ มันมีความจริงหนึ่งที่บอกว่า คนเราพาเงินไปไม่ได้เมื่อเราตาย แต่มันเป็นความจริงเมื่อใดก็ตามที่เราขาดเงิน มันมีความรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังใกล้ตาย เงินซื้อความรักไม่ได้ครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่เงินไม่มี เราก็มักจะพบว่าความรักค่อยๆหายไป เงินไม่สามารถซื้อการนอนหลับได้ แต่มักจะพบว่าเมื่อใดก็ตามที่เราไม่มีเงิน เรามักจะนอนไม่หลับ เงินไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้ แต่เรามักจะพบว่าสุขภาพที่ดีมักจะต้องจ่ายเงิน เงินมันทำให้คนโง่เหมือนคนฉลาด เพราะเขารู้สึกว่าเขามีเงิน เมื่อใดก็ตามที่คนฉลาดขาดเงิน เขาจะรู้สึกว่าเขาโง่ลงทันที เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องการเงิน ท่านทั้งหลายครับ ดูแลเงินของท่านไว้ให้ดีนะฮะ เพื่อนๆเคยไหมฮะ เงินเดือนเพิ่งออกมาได้ไม่นาน แต่รู้ตัวอีกทีหนึ่งเงินในบัญชีใกล้จะหมดเกลี้ยงแล้ว จนต้องรอวันเงินเดือนออกรอบใหม่ ยิ่งกว่านั้นหลายๆคนต้องพึ่งบัตรเครดิต จนกลายเป็นหนี้ก้อนโต เพราะลืมคิดถึงการบริหารเงินแบบชาญฉลาด เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงปัญหาของคนรุ่นใดรุ่นหนึ่งครับ แต่เกิดกับทุกช่วงวัย ไม่ว่ารายได้มากหรือรายได้น้อยก็เจอปัญหาเดียวกันนะครับ ในวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง เจ็ด เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินอย่างชาญฉลาด รับรองว่าง่าย ปฏิบัติได้ทุกเพศทุกวัย ทำตามได้นะฮะ จะมีอะไรกันบ้าง ไปเริ่มกันเลย หนึ่ง ตั้งงบประมาณรายเดือนอย่างละเอียด การเริ่มต้นทุกอย่างต้องมีแผนครับ ลองแบ่งเงินเดือนออกเป็นส่วนต่างๆ เช่น ค่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่ากิน และเงินออม กุญแจสำคัญคือห้ามใช้เงินแบบลืมหูลืมตา โดยไม่มีการแบ่งสัดส่วน คนเรานะครับมักจะเจอปัญหาเงินหมดกลางเดือน เพราะไม่รู้ตัวเองว่าจ่ายไปกับเรื่องอะไรบ้าง ตัวอย่างนะครับ คุณมีรายได้ สองหมื่น บาทนะครับ ให้แบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสำหรับรายจ่ายที่จำเป็น เช่น ค่าเช่าบ้าน แล้วก็แบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้สำหรับชีวิตส่วนตัว เช่นท่องเที่ยว แล้วก็แบ่งอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไว้เก็บออม สอง แยกความจำเป็นกับความต้องการออกจากกันนะครับ เวลาไปเดินห้างเจอเสื้อแบรนด์เนมลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณรู้สึกทันทีเลยว่าต้องซื้อ แต่ลองถามตัวเองก่อนนะครับว่าเสื้อตัวนี้จำเป็นจริงไหม แยกให้ออกนะครับว่าคุณต้องการ หรือว่าคุณแค่อยากได้เพื่อสะใจชั่วคราว การซื้อของฟุ่มเฟือยนะครับ จะทำให้เงินคุณหมดอย่างรวดเร็ว ลองเลือกซื้อเฉพาะสิ่งที่จำเป็นครับ เช่น เปรียบเทียบระหว่างการซื้ออาหารสดมาทำเองที่บ้านครับ กับกินที่ร้านอาหารแพงๆ สาม จัดการหนี้สินให้เป็นระบบนะครับ หนี้สินที่ไม่มีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ จะกินเงินในกระเป๋าคุณอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะหนี้สินจากบัตรเครดิตที่ดอกเบี้ยสูงปรี๊ดนะฮะ ดอกเบี้ยสะสมยิ่งมากนะฮะ จะทำให้คุณจ่ายไม่ไหว ดังนั้นการจัดลำดับการชำระหนี้ เช่น ชำระหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน หรือปรับยอดหนี้ให้เหลือน้อยที่สุด ก็ควรที่จะทำ ดังนั้นนะครับ พยายามอย่าใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต เกินความสามารถในการชำระคืนนะครับ อันตรายมากๆ สี่ ออมเงินเพื่ออนาคต ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นได้เดือนละเท่าไหร่นะครับ อาจจะ หนึ่งพัน บาท การเก็บออมย่อมดีกว่าไม่เก็บเลย แบ่งเงินสำหรับการออมทุกครั้งนะครับ เมื่อคุณมีรายได้เข้ามา จะสร้างนิสัยที่ดีในระยะยาวนะครับ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ ไม่มีเงินเก็บสำรองไว้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะฮะ ดังนั้นเปิดบัญชีออมทรัพย์ต่างหากสำหรับเงินฉุกเฉินเท่านั้นนะฮะ และแยกจากเงินที่ใช้จ่ายปกติ ห้า ลงทุนเงินอย่างชาญฉลาด การลงทุนไม่ใช่เรื่องของคนรวยเท่านั้นนะครับ ทุกคนสามารถเริ่มต้นจากเล็กๆได้นะครับ เช่นกองทุนรวม หุ้นพื้นฐานดี หรือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ การเก็บเงินไว้ในบัญชีเงินฝากธนาคารอาจจะเสียโอกาสในการเพิ่มมูลค่านะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ลงทุนเดือนละ สองพัน บาทในกองทุนที่ให้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ คุณก็จะมีเงินก้อนโตในอีก สิบ ปีข้างหน้า หก สร้างรายได้เสริมครับ เมื่อรายได้ปัจจุบันไม่เพียงพอต่อเป้าหมายการเงิน คุณสามารถมองหางานเสริมหรือโอกาสใหม่ๆ เช่น การขายออนไลน์ การทำงานฟรีแลนซ์ หรือว่าการให้บริการในสิ่งที่คุณถนัดนะครับ ดังนั้นอย่าพึ่งพารายได้จากแหล่งเดียวที่มีความเสี่ยงหากเกิดปัญหาทางการเงินนะฮะ คุณอาจจะเริ่มต้นทำขนมขายในวันหยุด หรือสอนพิเศษในหัวข้อที่คุณเชี่ยวชาญก็สามารถทำได้นะฮะ เจ็ด วางแผนการเงินสำหรับเป้าหมายระยะยาวนะครับ กำหนดเป้าหมายการเงินในอนาคต เช่น ซื้อบ้าน วางแผนเกษียณ หรือส่งลูกเรียน พอเรามีเป้าหมายจะทำให้เรามีแรงจูงใจในการเก็บเงินและใช้จ่ายอย่างมีสตินะฮะ ดังนั้นการไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ จะทำให้การออมเงินของคุณขาดระบบระเบียบ ตัวอย่างนะครับ การใช้เครื่องมือทางการเงิน เช่น ตารางเงินออม หรือแอปพลิเคชันจัดการเป้าหมายนะฮะ สามารถช่วยคุณได้นะครับ เมื่อคุณลองนำเจ็ดเคล็ดลับนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ คุณจะพบว่าเงินของคุณเริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น การจัดการเงินไม่ใช่เรื่องซับซ้อนนะฮะ แต่เป็นเรื่องของวินัยและก็แผนที่ชัดเจน การใช้เงินที่ดีไม่ใช่การมีเงินมากที่สุดนะครับ แต่คือการรู้จักใช้อย่างมีประโยชน์สูงสุด สุดท้ายแล้วการบริหารเงินไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขในสมุดบัญชีนะฮะ แต่คือการสร้างชีวิตที่มั่นคงและเต็มไปด้วยความสุข เริ่มวันนี้นะฮะ แล้วคุณจะขอบคุณตัวเองในอนาคต